สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda brio เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เป็นรถมือแรกนะคะ มือแรกไมล์แท้ค่ะ เป็นตัว V ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลแท้นะคะ book service ครบ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ถ้ากำลังมองหารถ eco car ประหยัดน้ำมันนะคะ สภาพป้ายแดงแนะนำไปรถคันนี้เลยค่ะ เดิมๆหมดเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เป็นรถน่ารักมากๆเลยนะคะ ขับง่ายมากๆเลยค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลังหกเดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เบาะสามารถพับได้นะ เอาไว้ขนของได้สบายเลยนะคะ ค่ะ รถสวยน่าใช้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะสุดๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย เช่าซื้อไม่ยุ่งยากเลย โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ รถสวยน่าใช้ขับดีมือแรกไม่มีอุบัติเหตุนะคะ Honda brio เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ